ได้ละได้ลำตัวละ ได้เหมือนกันละ นี่พอได้พอได้
ทับทิมจ้า ทับทิมปีที่แล้วแต่แค่นี้
ทับทิม ทับทิม ทับทิม
เดี๋ยวเดี๋ยว เร่งไปทำไม
ได้ปะเออเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว เกี่ยว
เดี๋ยว
ได้ละ
โอ้โอ้
พระพระ
โอ้
ถ่ายน้องบอแป้งด้วย
ฮี
ถ่ายน้องบอแป้งด้วย
เอาแป้งกัว
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
แล้วพอโดนวิ่งไปจะตันก็ ตายตายตายตกตกก้อยก้อย ตลก โอ้ โอ้ยตายก้อย ระวัง